เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้ผมอยากมาขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่องของเราเต็มร้อยและเกินร้อย สำหรับผมผมดีใจมากๆนะครับ ผมรู้ว่าช่องของเรานี้เป็นช่องที่ก็ค่อนข้างหนักนะฮะ มีแต่เนื้อหาด้วยความสามารถที่ยังจำกัดมากๆของผมนะครับ และข้อจำกัดหลายๆอย่าง อันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ ผมพยายามทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะฮะ ผมทำได้เพียงแค่มาพูดคุยกันแบบนี้ ไม่สามารถหาภาพประกอบ ทำวิดีโอให้สวยงาม มีเสียงประกอบ คือเหล่านี้ผมพอมีความรู้อยู่บ้างที่จะทำให้มันดีขึ้นได้กว่านี้นะครับ แต่ด้วยข้อจำกัด และด้วยเหตุการณ์ปัจจุบันผมทำได้แค่นี้จริงๆ และผมก็รู้ว่าช่องของเราเนี่ยเนื้อหามันหนัก ทุกการ Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจจริงๆนะครับ ทุกการไลค์ การเข้ามาคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆอะไรก็ตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทั้งนั้นเลย และพอผมเห็นว่ามีผู้ Subscribe ถึง หนึ่งร้อย แล้วก็เกิน หนึ่งร้อย แล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกดีใจมาก ช่องของเรามันเต็มร้อย มันเกินร้อยแล้ว มันเป็นความหมายที่ดี ก็เลยตั้งใจอยากมาพูดคุยกันอีกสักนิดหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมเป็นคนธรรมดา ธรรมดาจริงๆนะฮะ ในการปฏิบัติธรรม ผมได้มีโอกาสที่มีช่วงเวลาหนึ่งที่ได้ปฏิบัติธรรมค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ ไม่ได้อวดอ้างว่าดีกว่าใครต่อใครนะฮะ แต่อยากบอกว่าก็ได้มีโอกาสปฏิบัติจริงๆ ทำให้ได้เริ่มเห็นว่าเป้าหมายของชีวิตของเราเนี่ย อย่างน้อยของผมนะครับ มันคือการอาสาสืบพระพุทธศาสนา แล้วหลังจากปฏิบัติไปเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ปีนะฮะ ผมก็เห็นภาพที่ชัดเจนว่าเป้าหมายประเทศไทยก็เป็นเรื่องเดียวกัน เป็นการอาสาสืบพระศาสนาของพระองค์ เราจะต้องทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมที่สุดในทุกด้าน ที่จะรองรับพระพุทธศาสนาได้อย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี เต็มประสิทธิภาพสูงสุด ช่องของเรานี้มีเป้าหมายเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยครับ เริ่มตั้งแต่ระดับบุคคล สืบพระศาสนา สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือนำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตจริง ผมไม่ได้มาสอนธรรมะอะไรเลยนะครับ ช่องของเราผมไม่ได้สอนธรรมะ แต่บางครั้งบางคราวตามโอกาสตามเหตุการณ์ตามวาระอันเหมาะสมก็อาจจะมีการพูดคุย เล่าสู่กันฟังแบ่งปันประสบการณ์ทำนองนี้นะฮะ อย่างเช่นที่ผ่านมามีโอกาสระลึกถึง วันเกิดของสมเด็จโตท่าน ผมก็ได้เชิญชวนพวกเราน้อมรำลึกบูชาพระคุณครูทำนองนี้แหละฮะ จากประสบการณ์ส่วนตัว ทีนี้เรื่องของในระดับประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ผมก็คิดว่าแล้วเราคนธรรมดามันจะทำอะไรได้ ก็มีการตกผลึกพอสมควรทั้งจากประสบการณ์ ประสบการณ์ในการปฏิบัติด้วยนะครับ แล้วก็จาก สิ่งที่ได้เคยเรียนมา เคยอ่านมา เคยผ่านการทำงานด้านนู้นด้านนี้หลายๆเรื่องมานะครับ ทุกอย่างมันรวบรวมแล้วก็ตกผลึก สิ่งที่เอามาคุยในช่องของเราเนี่ยมันเป็นการตกผลึกของผมนะฮะ ในระหว่างที่ผมได้มีโอกาสปฏิบัติ ผมก็ได้มีวาสนาได้กราบครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ผมก็เรียกท่านว่าหลวงปู่นะครับ ปัจจุบันท่านละสังขารไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนั้นผม ผมก็มีใจเร่าร้อนอะไรแบบนี้ล่ะฮะ ผมอยากจะทำเรื่องนู้นเรื่องนี้ อยากจะช่วยเหลือ อยากจะทำอะไร คือผมเห็นสถานการณ์แย่ๆเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย หลวงปู่ท่านปฏิเสธตลอดนะครับ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องทำ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องทำ แล้วท่านก็เคยพูดว่า ภารกิจของเธอคือ กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนกับโดนฟ้าผ่าลงมากลางหัวกบาลเลยนะครับ ทุกอย่างมันสว่างวาบไปหมดเลยฮะ ความเร่าร้อนต่างๆมันจบสิ้นไปเลย สถานการณ์บ้านเมืองยังวุ่นวายอยู่ไหม มันวุ่นวายมาตลอดครับ แต่ผมรู้สึกว่าคำตอบหรือการมอบภารกิจนั้นของหลวงปู่น่ะ ทำให้ทุกอย่างสว่างกระจ่างไปหมด แล้วก็ได้เริ่มปฏิบัติอย่างจริงจัง ก็นิสัยคนนะครับมันเปลี่ยนกันยาก หลังจากนั้น บางครั้งบางคราวผมก็ยังถามหลวงปู่อีกนะฮะว่าผมอยากจะทำแบบนี้ ผมมีความคิดแบบนี้ อยากจะทำเรื่องนั้น มีความคิดอย่างนี้ อยากจะทำเรื่องนี้ ทุกครั้งท่านก็จะบอกว่าไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องทำ ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องทำ ในขณะที่กับลูกศิษย์บางคนนะครับ ผมรู้ หลวงปู่ท่านจะเหมือนกับอนุญาต แล้วก็เออ ไปทำอันนั้น เออ เองไปทำอันนี้ ผมก็รู้สึกแปลกใจบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรนะฮะ จนกระทั่งประมาณสัก เกือบเกือบปีไม่ถึงปีดีนะครับ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ ผมก็ถามท่านอีกว่า ก็มีความคิดในทำนองอยากจะทำการ อ่ เผยแพร่ความคิดทำนองนี้นะฮะ เป็นงานในลักษณะเปลี่ยนคน เปลี่ยนความคิดคน หรือเผยแพร่สร้างคนเป็นงานอบรม จะเรียกว่าเป็นงานพัฒนาบุคลากรนะครับ งานให้การศึกษาอบรมอะไรทำนองนี้แหละฮะ สรุปแบบสั้นๆแบบนี้ ตอนได้มีโอกาสเล่าให้ท่านฟัง ผมก็นึกในใจว่าท่านก็คงจะบอกว่าไม่ต้องยุ่งไม่ต้องทำเหมือนเดิมที่ท่านเคยพูดตลอด เวลาผมเสนอว่าผมอยากทำอะไรนะครับ คุยกับท่านเนี่ย ครั้งนั้นปรากฏว่าท่านตอบว่า เห็นว่าอะไรพอเป็นประโยชน์ก็ทำไปเถิด ผมแปลกใจมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบดีใจลิงโลดใจอะไรนะฮะ เป็นคำอนุญาตเป็นครั้งแรกครั้งเดียวเลย หลังจากนั้นไม่นานท่านก็มรณภาพนะครับ ผมก็ถือเป็นเหมือนกับคำอนุญาตจากครูบาอาจารย์ว่า ผมสามารถทำเรื่องบางอย่างได้แล้ว โดยให้ผมพิจารณาด้วยตัวเองว่า ถ้าเห็นว่ามันพอจะเป็นประโยชน์ก็ทำไปเถิด อันนี้สรุปแบบสั้นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวโยงอะไรสารพัดนะฮะ ที่มาที่ไปของช่องของเราเนี่ยผมเริ่มต้น เพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านอนุญาตแบบนี้ ไม่อย่างนั้นผมก็จะไม่ทำช่องนี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย ในการปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆของผมในช่วงนั้นนะฮะ พระท่านก็พูดถึงอะไรหลายอย่างนะครับ ให้ประสบการณ์หลายๆอย่างมีค่ามากๆ ผมเคยถามท่านในทำนองที่ว่าจะให้ดูสัญญาณอะไรดีกับโลกปัจจุบันนี้ เคยมีคำตอบอันหนึ่งเป็นเสียงพูดมาให้ได้ยินอย่างชัดเจนว่าให้ดูว่าเมื่อไหร่ทองราคา สามหมื่น ตอนนั้นมันผมเหมือนกับมันเข้าหูแล้วมันก็ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ได้สนใจอะไร เพราะว่าผมไม่เห็นความเกี่ยวข้องกันเลยอะที่ราคาทอง สามหมื่น จะเป็นสัญญาณถึงเรื่องอะไรต่อมีอะไรนะครับ ตั้งแต่สมัยนั้นนะประมาณสักร่วมๆสิบปีกว่าแล้วนะครับ ที่ได้ยินคำบอกอันเนี้ยนะฮะ ถ้าเราจะพอจำบรรยากาศวันที่ทองขึ้นมาแตะ สามหมื่น ได้นะ ผมว่าเราจะพอเห็นภาพว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นบนโลกของเราณช่วงเวลานั้นนะครับ วันนั้นที่ผมได้ยินว่าทองขึ้นมาที่ สามหมื่น เนี่ย ผมขนลุกเลยนะ สำหรับผมเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่พระท่านเคยพูดเคยบอกไว้ว่าเป็นสัญญาณ สำหรับผมผมใช้คำภาษาฝรั่งนะครับ บางครั้งบางคราวสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้คำภาษาฝรั่ง ผมเรียกมันว่า point of no return คือจุดที่เราไม่สามารถหันกลับไปได้อีกแล้ว โลกทั้งใบมันกำลังเดินหน้าไปตามครรลองของมันทำนองนั้นนะฮะ ค่อยๆตกผลึกมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ อ่า จะพูดอย่างไรดีหนอ คือผมไม่เห็นว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเคยได้ยินคำเล่าลือหรือ คำพูดถึงทำนองนี้ว่าในช่วงวิกฤตจะมีคนที่มีหน้าที่บทบาทสำคัญสำคัญอะไรเนี่ย ท่านจะมาเป็นผู้นำมาช่วยเหลือสังคมอะไรทำนองนี้นะครับ ผมไม่ใช่คน ไม่ใช่ท่านเหล่านั้นเลยนะฮะ ผมกลัวอย่างแรกนะครับ ผมกลัวว่า คนที่ไม่มีหน้าที่แล้วมาทำไอ้เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเนี่ย มันจะทำให้เสียการใหญ่ หลังจากนั้นก็มีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น แล้วผมก็เห็นว่า ต่อให้ไม่ใช่หน้าที่เราเนี่ย คือหลวงปู่ท่านให้ท่านให้หลักการไว้แล้วนะ ครูบาอาจารย์ท่านให้หลักการไว้แล้วนะครับว่า ถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่ามันพอจะเป็นประโยชน์ ก็ทำไปเถิด เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า อืม มันหนักนะ คือ ท่านเหมือนกับท่านโยนว่า รับผิดชอบนะ ถ้าจะทำเนี่ยรับผิดชอบ ก็ต้องคิดล่ะครับ แล้วก็ได้แง่คิดว่า สมมุติว่าต่อไปเนี่ย มีผู้มีอำนาจวาสนาบารมีจริงๆ คนที่มีบทบาทหน้าที่จริงๆ ที่จะช่วยเหลือกอบกู้สังคมเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าบุญบารมีท่านจะต้องยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเรานี่มันหนักหนาสาหัสจริงๆนะ ดังนั้นทั้งแนวคิดทั้งวิธีปฏิบัติการเสนออะไรต่างๆของท่านการนำทางของท่านเนี่ย จะต้องดีกว่าผมมากมาย ดีกว่าแน่ๆ ดีกว่ามากมายเลยด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันจะไม่ขัดขวางท่านหรอกครับ ผมเชื่อมั่นแบบนั้นนะฮะ มันจะคล้ายๆการเตรียมในระดับประชาชน มันจะต้องไปในแนวทางเดียวกัน เพราะว่าเรามีเป้าหมายร่วมกันที่ชัดเจน เป้าหมายนั้นก็คือ เราจะใช้ความสามารถของเรา ในสายต่างๆที่เราอยู่เนี่ยแหละครับ เพื่อทำให้ประเทศไทยของเราเหมาะสมที่สุด พร้อมที่สุด ที่จะเป็นที่ตั้งของของพระพุทธศาสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด คือเป็นการตกผลึกแบบนี้แล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคถึงเวลาแล้วเริ่มทำช่องนี้ได้แล้ว นี่เราที่มาที่ไปแบบรวบย่อนะครับ ช่วงแรกๆที่ทำก็ เริ่มจากศูนย์จริงๆนะฮะ จนปัจจุบันก็ไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่ผมก็พอจะรู้นะครับ ด้วยข้อจำกัดจริงๆไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะครับ ขอยืนยันว่าผมพยายามทำอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้ว ด้วยข้อจำกัดต่างๆนะฮะ มีความตั้งใจว่าจะมาคุยทุกวัน เพราะผมมองเห็นในทำนองที่ว่าในสังคมไทยปัจจุบันนี้ คนที่นำเสนอความคิด ที่ค่อนข้างชัดเจนว่า เราจะทำให้ประเทศไทยของเรานี้เป็นที่ตั้งของพระพุทธศาสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย ผมยังไม่ค่อยเห็นว่ามีใครนำเสนอในลักษณะแนวคิดแบบนี้ เป็นรากฐานเป็นพื้นฐานความคิด เพื่อเป็นการต่อยอดพัฒนาประเทศไทยเนี่ยต้องไปในทิศทางนี้ ผมก็เลยรู้สึกว่างั้นจะพยายามมาคุยทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อทำให้เป้าหมายเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ตัวผมเองชัดเจนมากขึ้นผู้ฟังชัดเจนมากขึ้น และต่อไปมันกระทบเป็นวงกว้างออกไปสังคมมีความชัดเจนมากขึ้น นั่นเป็นความตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะคุยกันทุกวัน เดือนแรกๆก็ ทดสอบตัวเอง เรียบเรียงความคิดตัวเองแล้วก็ลงมือทำจริงๆ ก็ทำได้ผ่านมา หลังจากนั้นก็เริ่มบอกกับกลุ่มสามคนเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ยนะครับ ทั้งสามก็ช่วยมา สมัครเป็นสมาชิกของช่องให้ ผมจำความรู้สึกได้ว่าเวลาเห็นมีตัวเลขขึ้นมาว่าเออมีคนมาดูช่องของเรา แม้จะรู้ว่าก็เป็นเพื่อนกันเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นกำลังใจนะ หลังจากผ่านเดือนแรกๆที่ ทำไปต่อให้ไม่มีคนดูนะครับผมก็ทำผมก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ย หลังจากนั้นก็เริ่มมี กัลยาณมิตรเช่นเดียวกัน ที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน เริ่มมีคนมาฟังเริ่มมีคนมาดูแล้วก็เริ่มมีคน Subscribe ช่องนี้ เป็นกำลังใจตลอดมาเลยครับ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าเมื่อไหร่ที่มันถึงเต็มร้อยเนี่ยนะครับวันนี้มันก็เต็มร้อยแล้ว เหลือเชื่อด้วยนะครับสำหรับผมมันเหลือเชื่อนะ ก็เลยรู้สึกว่าต้องออกมาคุยสักครั้งหนึ่งขอบคุณแล้วก็ เล่าเรื่องแบบกันเองกันเองทำนองนี้นะครับที่มาที่ไป ผมก็จะพยายามทำให้แต่ละวันเนี่ยมีแค่หนึ่งหัวข้อให้ได้ ให้มันสั้นให้มันกระชับที่สุดประมาณสัก อยู่ในช่วง สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ จะทำได้ขนาดไหนผมก็จะพยายามเต็มที่เท่าที่ทำได้นะฮะ ยินดี ดีใจจริงๆแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่เราคุยกันที่นี่มันพอมีประโยชน์อะไรบ้าง ช่วยเป็นกระบอกเสียงบอกต่อกันไป ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันไปอย่างนี้นะฮะ ก็จะขอบคุณมากด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับวันนี้ก็คงด้วยความขอบคุณด้วยความดีใจนะครับ สวัสดีครับ